สวัสดีนะครับนักเรียนวันนี้เราจะมาดูการ สอบเทียบเวอร์เนียไฮเกจนะครับก่อนอื่นเลย สาเหตุที่จะต้องสอบเทียบเหมือนเดิมครับก็คือเพื่อดูความคลาดเคลื่อนของเครื่องมือวัดนะครับว่ามันคลาดเคลื่อนมากน้อยเท่าใดสามารถใช้งานได้อยู่ไหมนะครับ เมื่อเรารู้เหตุผลแล้วเราจะมาดูอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับหนึ่ง อันแรกเลยอันนี้ครับอะไรครับนักเรียน เวอร์เนียไฮเกจนะครับเวอร์เนียไฮเกจแน่นอนต้องใช้อยู่แล้ว2ฉากหลังเราเลย gauge box นะครับ3นี่ครับ stand แม่เหล็กพร้อมกับติดตั้ง dial test นะครับติดตั้ง dial test 4อะไรครับ แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์5กระดาษชำระ6ถุงมือนะครับ7ดำๆนี่ครับดำๆนี่เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแท่นระดับนะครับแท่นระดับ8จะเป็นวัสลีนและน้ำมันกันสนิมนะครับเมื่อเรารู้อุปกรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาเริ่มขั้นตอนแรกกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเขียนใบรายงานการสอบเทียบนะครับใบรายงานสอบเทียบอันแรกเลย calibrate by นะครับชื่ออะไรเราใส่ไปผมชื่อสถาพรนะครับแล้วก็ใส่นามสกุลไป2 calibrate date คือ สอบเทียบวันที่เท่าไหร่นะครับผมสอบเทียบวันที่1กันยานะครับ64 equipment คือผลิตภัณฑ์อะไรนะครับ ไฮเกจ brand คือยี่ห้อนะครับแบรนด์คือยี่ห้อนี่คือยี่ห้อของเรา เห็นไหมครับ ยี่ห้อมิตูโตโยมิตูโตโยแล้วก็ใส่ไปนะครับ type หรือโมเดลนะครับก็คือเป็นแบบไหนอันนี้ เป็นแบบสเกลเห็นไหมครับไฮเกจเรามี3แบบนะสเกลดิจิตอลแล้วก็แบบ dial นะครับนี่เป็นแบบสเกลเราก็ใส่ไปแบบสเกล Serial number นะครับ serial number นะครับคือหมายเลขของมันนะครับหมายเลขของมันถ้า มันมี นะครับเราก็เขียนไปนะครับถ้ามันไม่มี เราก็เขียนแบบนี้ครับ N A นะครับแต่ส่วนใหญ่มันจะมีนะอันนี้ผมมันของเรามันเก่าแล้วนะครับมันเก่าแล้วนะ ต่อมา environment นะครับก็คืออุณหภูมิ before คือก่อนการสอบเทียบนะครับ อุณหภูมิที่ใช้นะครับต้องประมาณ 20 บวกลบ 2 องศา นะครับความชื้นสัมผัสอยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 65% นะผมจะใส่ไปเป็น 65% นะครับ อุณหภูมิหลังการทดสอบก็ต้องคล้ายๆกันนะครับส่วนเวลา เริ่มสอบเทียบกี่โมงเราก็ใส่ไป เลิกกี่โมงเราก็ใส่ไปผมเริ่มผมสมมุติว่าผมเริ่มตอน9 โมงนะครับเราก็ใส่ไปเลิกเมื่อเลิกกี่โมงสอบเทียบเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ไปนะครับ ต่อมานะครับ ตารางต่อมานะเป็นตารางเครื่องมือมาตรฐานที่ใช้เราจะใช้อะไรบ้างครับ ใช้ gauge box หรือ caliper checker แต่ caliper checker เราไม่มีนะครับ เราไม่มี เราก็ไม่ใช้เราใช้ gauge box ได้นะครับ serial number ของ gauge box serial number ของ gauge box เห็นไหมครับ ปกติมันจะมีบอกหมดเลยว่า serial number อะไรนะครับ ใบ certificate ก็คือใบ cer ของ gauge box ตัวนี้ due date ก็คือวันหมดอายุของ gauge box ตัวนี้มันจะมีบอกหมดเลย แต่ทีนี้ของเราไม่มี ถ้าไม่มีใส่ยังไงครับ N ขีด A ให้หมดเลยนะครับ ใส่ไป จากนั้นนะครับ เรามาเริ่มการตรวจสอบไฮเกจนะครับ ในอันดับที่ 1 ก็คือการตรวจสอบสภาพทั่วไปนะครับดูสิ่งที่ผมมีเพิ่มมาคือถุงมือนะครับ ถุงมือเนี่ย ที่แนะนำควรจะเป็นถุงมือผ้าไร้ขนนะครับ แต่ทีนี้ผมไม่มีผมก็ใช้ถุงมือตัวนี้แทนใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ เราต้องดูอะไรบ้าง ดูสภาพกล่องบรรจุว่าเป็นยังไง ถ้ามันเรียบร้อยแล้วก็ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ การปรับตั้งศูนย์คราวนี้เราเอามาดูนะครับ ปรับตั้งศูนย์ ลองเลื่อนสเกลดูปรับตั้งศูนย์ ว่าตรงไหมถ้าตรงเราก็เรียบร้อยใส่ไปนะครับ การเป็นสนิมของปากวัด ดูปากวัดนะครับ อันนี้คือปากวัดเห็นไหมครับ ว่ามันเป็นสนิมไหมถ้ามันเป็นสนิมเราก็ใส่ไปว่ามันเป็นสนิมนะครับ ถ้ามันไม่เป็นสนิมเราก็ ติ๊กไปเรียบร้อยนะครับ การตรวจสอบความชัดของสเกลนะครับ ดูมองเห็นชัดเจนไหมลูบแล้วลอกไหมนะครับถ้าเรียบร้อยเราก็ใส่ไป นะครับ เรียบร้อยเราใส่ไปหมดนะครับ การทำงานของสกรูยึดลองดู ว่าล็อก ผมจะลองล็อกแล้วเลื่อนได้ไหมถ้ามันเรียบร้อยเราก็ใส่ไปนะครับ การตรวจสอบความโค้งงอของบรรทัดตัวนี้ทำไงครับ ก็คือ ปลดล็อกแล้วเลื่อนขึ้นลงนะครับ ถ้ามันเลื่อนขึ้นลงได้ปกติก็คือ มันมีค่าความตรงนะครับ ไม่มีความโค้งงอนะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ อันนี้จะเป็นการเสร็จในการตรวจสอบสภาพทั่วไปนะครับ ต่อมานะครับ การตรวจสอบความเรียบของผิวฐานนะครับ ก่อนจะตรวจสอบเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องใช้ตัวนี้แอลกอฮอล์และอะไรครับ กระดาษทำความสะอาด เอามาทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดรอนะครับ เมื่อทำความสะอาดเครื่องมือวัดเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องใช้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คืออะไรครับ gauge box gauge box ที่มี ความสูง ด้านนี้นะ เอาด้านแนวนอนนี้นะครับ เท่ากันนะครับ ออกมา2ก้อนนะครับ จากนั้นทำไมครับทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวผมขอทำความสะอาดก่อนนะครับ เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราวาง gauge box แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ยกฐานขึ้นมาเห็นไหมครับ วางเลยนะครับ กะ ให้บริเวณขอบของมันนะครับ อยู่บน gauge box นะครับ อยู่บน gauge box ทางด้านหน้าและด้านหลังผมทำงี้นะครับทำงี้ ปึ๊บ ลักษณะนี้เดี๋ยวผมวางใหม่ขออนุญาตวางใหม่นะครับ จะได้ดังรูป แบบนี้เลยนะครับนักเรียน จากนั้นครับ สิ่งต่อมาที่ต้องใช้นะครับตัวนี้ stand นะครับ stand บวกกับ ติดตั้งกับ dial test นะครับ ดูนะครับเราจะทำไมครับ จะสมมติอันนี้เป็นด้านที่1อันนี้เป็นด้านที่2อันนี้ด้าน1ด้าน2นะครับเราจะลาก ผมจะแตะด้านล่างนี้นะแล้วลากไป จากด้านหน้า ไม่ต้องขนาดนี้นะเพราะขนาดนี้เราลากมันจะตกหลุมนะเอาแค่ตรงนี้พอ ลากไปนะครับลากไปจนถึงด้านหลังทั้งสองฝั่งเลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นะครับพอ เราได้แล้วนะครับเรา ตั้งเข็มให้อยู่ในตำแหน่งศูนย์เห็นไหมครับนี่อยู่ในตำแหน่งศูนย์แล้วนะเมื่อกี้ผมบิดไปแล้ว จากนั้นเราลากไปเลยครับ ลากไปให้สุดอย่าให้มันหลุดร่องนะครับให้สุด แล้วดูว่าเข็มเลื่อนไหมลากกลับมา ถ้าเลื่อนดูว่ามันแม็กหรือมินนะครับก็คือมันอย่างนี้มันถอยหลังกลับเห็นไหมครับมันถอยหลังกลับ เลื่อนไปใหม่ ทำแบบนี้ครับทำแบบนี้เลื่อนดูแม็กหรือมินนะว่าเข็มนิ่งไหม ทำแบบนี้4รอบนะครับจากนั้นพอได้แล้วทำไมครับ พอได้4รอบปุ๊บ บันทึกค่าบันทึกค่าด้านที่1นะครับ แม็กเท่าไหร่มินเท่าไหร่ใส่ลงไปเลยนะครับใส่ลงไปเสร็จปุ๊บจากนั้น หาค่าเฉลี่ยที่ได้ในด้านที่1นะครับ เสร็จแล้วก็หาค่าความเรียบหาค่าความเรียบก็คือเอาค่าแม็กลบค่ามิน แค่นี้นะครับต่อมา เมื่อผมเสร็จแล้วด้านที่1นะครับ ทำเหมือนเดิมแต่มาทำด้านที่2นะครับมาทำด้านที่2แทนนะครับ ใส่ตอนแรกเห็นไหมครับเข็มจะยังไม่เป็นศูนย์นะเดี๋ยวผมจะบิด บิดให้เข็มเป็นศูนย์แล้วนะเข็มเป็นศูนย์นะครับเข็มเป็นศูนย์เรียบร้อยแล้ว เราทำเหมือนเดิมเลยนะครับลากไป ได้เท่าไหร่ครั้งที่หนึ่งบันทึกค่านะครับแล้วลากกลับมาใหม่ ลากไป ได้เท่าไหร่บันทึกค่านะครับได้เท่าไหร่บันทึกค่าต่อมาไปเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับครั้งที่สาม ได้เท่าไหร่บันทึกค่าลงไปนะครับครั้งที่สี่ เราได้เท่าไหร่เราก็บันทึกค่าลงไปนะครับอันนี้ เป็นอันเสร็จนะครับเป็นอันเสร็จการสอบเทียบ ความเรียบของผิวฐานนะครับ ต่อมานะครับต่อมาเมื่อกี้เราเสร็จแล้วเกจบล็อกเรายังไม่ต้องเก็บนะครับเผื่อเราได้ใช้อีกเดี๋ยวเราเก็บทีเดียวต่อมานะครับ เราจะทำอะไรครับ เราจะทำการ นี่ ตรวจสอบความเรียบของปากวัดนะครับเหมือนเดิมเลยตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ลักษณะการทำคล้ายๆกันนะครับจากเมื่อกี้ เรา ตรวจสอบตรงนี้ เราจะมาทำตรงปากวัดแทนนะครับปากวัดผมจะกำหนดให้เป็นอย่างนี้นะครับผมจะกำหนดให้เป็นอย่างนี้ อันนี้ ปึ๊บด้านบนคือด้านที่1อันนี้คือด้านที่2นะครับเราจะเอาลูกตัวนี้นะครับวิ่ง ผมกำหนดหัวโผล่ตัวนี้วิ่งเข้าไปด้านที่1แล้วลองวัดด้านที่2ลองวัดเดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะครับ อันดับแรกจะต้องไม่เป็นศูนย์นะครับจะต้องไม่เป็นศูนย์ เราค่อยๆหมุนลงไป เป็นศูนย์ให้เข็มเป็นศูนย์ เป็นศูนย์ปุ๊บจากนั้นทำไมครับเราเลื่อน เลยแล้วอ่านค่าเหมือนเดิมอันนี้คือค่าแรกสุดนะครับดูว่ามันแม็กหรือมินนะครับ สุดแล้วลากกลับมาครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองเมื่อกี้หลุดไม่ใช่นะครับ ครั้งที่สองเอาใหม่ ครั้งที่สามอันนี้หลุดครั้งที่สามเอาใหม่ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ได้อะไรบันทึกผลลงไปเลยในด้านที่หนึ่งด้านที่สองเหมือนเดิมครับ แต่เรามาทำเป็นตรงบริเวณด้านในบริเวณด้านในแทนบริเวณตรงนี้นะให้มันอยู่บนคาบ่ายเหมือนเดิมนะครับ ดูใหม่เข็มตรงศูนย์ไหมถ้าไม่ตรงก็เซตใหม่นะครับอันนี้ตรง ด้านที่หนึ่ง อันนี้หลุดเอาใหม่ด้านที่หนึ่งเอาใหม่ ด้านที่หนึ่ง นะครับด้านที่สอง ด้านที่สาม ด้านที่สี่เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็ทำไมครับนักเรียนเหมือนเดิมเลย กรอกค่าทั้งด้านที่หนึ่งด้านที่สองแล้วก็หาค่าเฉลี่ยนะครับหาค่าเฉลี่ยเสร็จแล้วก็ หาค่าความเรียบแล้วก็บันทึกผลนะครับอันนี้เป็นอันเสร็จสิ้นการสอบเทียบค่าความเรียบของปากวัดเวอร์เนียไฮเกจนะครับ ต่อมานะครับเป็นการสอบเทียบ ความถูกต้อง ของเวอร์เนียไฮเกจด้วย gauge box เรามาดูก่อนทำคล้ายๆกับเวอร์เนียคาลิเปอร์เลยครับเพียงการวัดต่างกันนิดเดียวนะครับเรามาดู ผมจะกำหนด ใช้2อันพอนะครับกำหนดใช้2อันพอ 2.5 นะครับแล้วก็ 5.1 2.5 แล้วก็ 5.1 ซึ่งหลักการทำคล้ายๆกันนะครับเรามาเริ่มเลยผมจะเอา gauge box ขนาด 2.5 นะครับ 2.5 เมื่อหยิบได้ปุ๊บ เดี๋ยวดูว่า 2.5 จริงไหม มันเป็น 2.5 จริงอยู่แล้วนะครับกล้องผมไม่โฟกัสนะไม่เป็นไรนะครับหยิบมาปุ๊บอันดับแรกเลยนะครับทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวผมขอทำความสะอาดก่อนนะครับ เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วเรามาวัดเลยนะครับมาวัดเลยเราวางเห็นไหมครับง่ายๆเลยไม่มีอะไรวางเลยนะครับจากนั้นวัด ครั้งที่1วัดครั้งที่1อ่านค่านะครับ จำไว้ครั้งที่2อ่านค่า ครั้งที่3อ่านค่า ครั้งที่4อ่านค่าเรียบร้อยนะครับจากนั้นทำไมครับ จากนั้นได้เท่าไหร่ เอามา บันทึกลงในตารางนะครับครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4นะครับแล้วก็หาค่านะครับหาค่าเฉลี่ยก็คือเอามาบวกกันแล้วหาร4นะครับจากนั้นหาค่าแก้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูหนึ่งอันนะครับทำให้ดู1อัน ผมวัดได้เท่าเดิมเลยครับ 2.5 2.5 2.5 2.5 ค่าเฉลี่ยก็ต้องเท่าเดิมครับ 2.5 จากนั้นนะครับหาค่าแก้ด้วยการอะไรครับเอาตัว t ค่า t นะครับคือค่าที่ถูกต้องของเกจบล็อกเนี่ยลบกับค่าเฉลี่ย เอามาลบเอาตัวนี้ตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัวที่ผมวงนะกับตัวนี้ เอามาลบกันแล้วผลจะออกมาได้เท่ากับ 0.00015 อันนี้คือค่าแก้ของ ไฮเกจตัวนี้นะครับซึ่ง ถามว่ายอมรับได้ไหมเขาระบุมาเลยครับค่าคลาดเคลื่อนที่ยอมรับได้คือ 0.02 อันนี้ เหลือเฟือเลยนะครับถือว่าไฮเกจเรายังใช้งานได้ปกตินะครับยังใช้งานได้ปกติส่วน ตำแหน่งอื่นๆนะครับตำแหน่งอื่นก็คือ ทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิม วัดเหมือนเดิมคิดเหมือนเดิมเพียงเปลี่ยน gauge box ขนาดแค่นั้นเองถ้ามันไม่มีก็มาประกอบกันนะครับเมื่อเสร็จแล้วทำไมครับ เช็ดด้วยแอลกอฮอล์นะ กับกระดาษนะครับทำความสะอาดเสร็จแล้ว เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับก็ จะเป็นอันเสร็จนะครับในการสอบเทียบเวอร์เนียไฮเกจขอบคุณครับ